ครับก็เริ่มจากการที่เราทำโครงการเกี่ยวกับเรื่องของ อยุธยาเมืองสะอาดนะครับ และมันก็มีเรื่องในของส่วนของการคัดแยกขยะนะฮะก็เริ่มเริ่มต้นจากตรงนั้นนะครับ เราก็ทำโครงการคัดแยกขยะเราเริ่มต้น ที่ได้ผลนะครับ ก็เป็นชุมชนที่หมู่หมู่เก้านะครับ หมู่เก้าของเชียงรากน้อย ผู้นำชุมชนก็มีความตั้งใจที่ดีนะครับ แล้วก็ทำการคัดแยกขยะนะครับ ก็มีขวดพลาสติกที่หลงเหลือนะครับ ก็เลย เกิดกลุ่มนะครับ ชาวบ้านนะครับ ก็ได้ฝึกอาชีพในการทำ ไม้กวาดจาก ขวดพลาสติกนะฮะก็เลยรวมตัวกันทำขึ้นมา ก็เลยได้ผล นะครับ แล้วก็ได้รับการโชคดีเราได้รับการสนับสนุนจาก มหาลัยราชภัฏอยุธยานะครับ ในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ ไม้กวาดของเรามันมันจะเป็นแค่ไม้กวาดเหมือนเขาเรียกไม้กวาดกทมครับใช้กวาดใช้แทนไม้ไม้กวาดทางมะพร้าวนะครับพื้นผิวอะไรที่เป็นเส้นเนี่ยก็จะหยาบนิดนึงนะครับ เพื่อเพื่อสร้างความแข็งแรงนะครับ ตอนนั้นเราทำได้แบบเดียวครับ พอมีวิทยากรจากมหาลัยราชภัฏอยุธยาเข้ามา ส่งเสริมนะครับ เราก็ได้รับรู้ถึงการ การทำไม้กวาดในรูปแบบอื่นๆ รูปแบบใหม่ๆของเรานะครับ ก็ที่เห็นนะครับในเราได้หลายแบบเลย ไม่ว่าจะเป็นไม้กวาด ทางมะพร้าวที่ที่ที่มีคุณภาพดีขึ้นนะครับ แล้วก็ไม้กวาดใช้แทนไม้กวาดดอกหญ้าที่ใช้กวาดภายในบ้าน หรือว่าไม้กวาดที่เป็นลักษณะอื่นๆ ที่สามารถปัดกวาดพวกคอมพิวเตอร์ หรือปัดกวาดโต๊ะตู้เชลฟ์ต่างๆนะฮะแล้วก็ก็จะมีรุ่นที่สามารถที่จะพัฒนายืดยืดด้ามออกเพื่อที่จะเป็นไม้กวาดทางเพดานได้ด้วยครับผมก็มีหลากหลายรูปแบบที่ที่ทางกลุ่มไม้กวาดเนี่ยได้ทำการพัฒนาขึ้นมาครับ จะมีหลายรูปแบบเลยนะครับ ก็มี ตัว ขนก็จะหนาหน่อยนะครับ แล้วก็จะมีขนที่ละเอียดสำหรับใช้ในกิจกรรมที่ต่างออกไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของปัดกวาดตู้โต๊ะเตียงต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะเป็นงานที่มันเล็กนะครับ แล้วก็ไม้กวาดในรูปแบบต่างๆนะครับ ก็จะเป็นแทนไม้กวาดดอกหญ้าที่ขนาดสั้นเนี่ยก็คือใช้ในงานคนละประเภทกัน ยาวก็จะเป็นอีกประเภทหนึ่งนะครับ แล้วเราก็มีการออกแบบแพ็กเกจผลิตภัณฑ์นะครับ ที่เป็นรูปรูปช้างนะครับในกลุ่มไม้กวาดโดยชุมชนเชียงรากน้อยนะฮะก็ถือว่าเป็นการพัฒนาผลิตภัณฑ์มันยกระดับ ของผลิตภัณฑ์ชุมชนขึ้นไปอีกระดับหนึ่ง ก็ต้องขอขอบคุณนะครับ พระราโชบายของในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับที่เน้นให้ทาง หน่วยงานที่เกี่ยวข้องนะครับมาร่วมมีส่วนร่วมในการพัฒนาสินค้าของชุมชนนะฮะก็ถือว่าเป็นโครงการที่เราได้ร่วมกันทำนะครับแล้วก็ร่วมกันกับทางมหาลัยราชภัฏอยุธยาพัฒนาผลิตภัณฑ์นะครับให้ให้มีประสิทธิภาพนะครับและมีรูปแบบที่แตกต่างออกไปนะครับทำให้ชุมชนของเรานะครับ สร้างเกิดการเรียนรู้สิ่งใหม่ๆนะฮะและก็พัฒนาสิ่งใหม่ๆขึ้นมาครับเพื่อที่จะให้ก่อเกิดรายได้ให้กับชุมชนต่อไปครับในนามของเทศบาลตำบลเชียงรากน้อยครับก็ต้องขอขอบคุณคณาจารย์สาขาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชนของมหาวิทยาลัยราชภัฏอยุธยานะครับที่ได้มาร่วมกันพัฒนาผลิตภัณฑ์ปีนี้เป็นปีที่สองแล้วเป็นโครงการพัฒนาต่อเนื่องจากปีที่แล้วปีที่แล้วเราพัฒนาในเรื่องของน้ำพริกเห็ดนะครับยี่ห้ออิ่มเปรมนะฮะวันนี้เราก็ได้พัฒนาไม้กวาดชุมชนคลองพุทรานะครับของเป็น โดยชุมชนเชียงรากน้อยนะครับก็ต้องขอขอบคุณ มหาลัยราชภัฏมาณที่นี้ครับ
ป้าชื่อนางอำพรบุญเรืองนะคะ อายุ หกสิบเก้า ปีค่ะ เป็นประธานกลุ่มไม้กวาดของชุมชนบ้านคลองพุทรานะคะ จุดเริ่มต้นของกลุ่มไม้กวาด มาจากการรวมตัวของการมาเป็นนักเรียนผู้สูงอายุ ของเทศบาลเชียงรากน้อย นักเรียนผู้สูงอายุก็มีโครงการฝึกอาชีพหลากหลาย อาชีพทำไม้กวาดก็เป็นอีกอาชีพหนึ่งที่เทศบาลเชียงรากน้อยได้ฝึกอบรมนะคะ ป้าๆก็ได้มาฝึกอบรมทำไม้กวาด แล้วก็ได้นำมาขายให้กับ คณะที่มาดูงานจากต่างจังหวัดที่เทศบาลเชียงรากน้อย ท่านผู้บริหารท่านนายกผอ.ของสาธารณสุขท่านก็เล็งเห็นความตั้งใจของป้านะเนาะก็เลยส่งเสริมเรื่อง ออเดอร์เราก็เลยมารวมกลุ่มกันว่าเรามาฝึกทำไม้กวาดกันไหมเพราะเรามีออเดอร์เข้ามาทำคนเดียวนะไม่ทันแล้วทำประมาณสิบกว่าคนมีเครื่องดึงเส้นอะไรเงี้ยแล้วหัดเข้าด้ามทางนายกเชียงรากน้อยเราก็หาออเดอร์ให้นะคะและหลังจากนั้นเราก็เอามาขายให้คณะดูงานมั่งเราก็ขายไปเรื่อยๆเนาะตามตามตลาดบ้านๆเราเนี่ยนะนำมาวันนี้ได้มีทีมงานทีมงานของของอาจารย์ราชภัฏนครศรีอยุธยาได้เข้ามาส่งเสริม กลุ่มทำไม้กวาดของบ้านของอุตสานะหมู่สองนะคะ สร้างมูลค่าเพิ่มเนาะการตลาดกว้างขึ้นทำให้กลุ่ม ไปได้ไกลกว่านี้นอกจากเรามีรูปแบบเดิมๆอยู่ไม่กี่แบบตอนนี้หลายรูปแบบตลาดก็กว้างขึ้นขอบคุณอาจารย์นะคะขอบคุณเป็นอย่างสูงนะคะที่ได้เข้ามาช่วยเหลือทางกลุ่มบ้านของอุตสาเชียงรากน้อยของเรานะคะขอบคุณค่ะ
ป้าชื่อป้าทองม้วนบุญเรืองนะคะ เดิมที่ป้าทำกันอยู่อ่ะมันบางและไม่แข็งแรงเท่าไหร่ แต่อันนี้มันเพิ่มให้หนาด้วยที่อาจารย์มาบอกมาสอนให้เราทำวิธีอันใหม่นี้นะคะ ให้เราพัฒนาแล้วก็ให้มันสวยขึ้นมาอีก มีรูปแบบใหม่ค่ะ รูปแบบใหม่เนี่ยขายดีค่ะ แบบใหม่เนี่ยเราทำจาก จากสองขีดครึ่งเนี้ยเราก็มาทำให้เป็นสามขีดแล้วก็ถัก ตัวไม้ฝาดให้ขึ้นมาเป็นรูปสวยขึ้นมาอีก เพิ่มเส้นพลาสติกขึ้นมาจากเดิมอีก คือมันทำให้เรามีหลายสี แล้วก็แข็งแรงขึ้นอีกเยอะเลยค่ะ มีออเดอร์เพิ่มขึ้นมาด้วยค่ะ พร้อมกับที่ในกลุ่มอ่ะได้พัฒนาในกลุ่มของเราที่ทำกันอยู่ ให้ดียิ่งขึ้นขึ้นค่ะ
ดิฉันชื่อจรัสศรีสุขายนะคะ เป็นกลุ่มนักเรียนผู้สูงอายุของเทศบาลตำบลเชียงรากน้อยค่ะ แล้วพอดีพวกเราอ่ะได้มาเจอกันนะคะ มาเรียนโรงเรียนผู้สูงอายุ ทีนี้เราก็ได้ตั้งกลุ่มไม้กวาดนะคะ จากที่ว่าผู้สูงอายุนะคะ ก็อยู่บ้านไม่มีอาชีพไม่มีรายได้อะไรนะคะ พอเราตั้งตั้งกลุ่มปุ๊บ เราก็มีรายได้เข้ามา ในครอบครัวใช่ไหมคะ แล้วก็ในชุมชนทำให้ผู้สูงอายุอ่ะไม่ต้องมีเวลาว่าง แบบทิ้งไปเสียเปล่า ความสามัคคีในชุมชนนะคะ และผู้สูงอายุก็จะได้ไม่รู้สึกโดดเดี่ยว ได้มีอะไรทำ แล้วก็มีรายได้เพิ่ม แบบเวลาว่างน้อยลง คือการที่เราได้มานั่งทำงานร่วมกันค่ะ
สำริดบริบูรณ์ลาภค่ะ อายุ เจ็ดสิบเอ็ด นะคะ เป็นนักเรียนผู้สูงอายุจากโรงเรียนเอ็น เทศบาลตำบลเชียงรากน้อยนะคะ ต้องขอขอบคุณนะคะ ท่านนายกอภิสิทธิ์แล้วก็เทศบาลด้วยนะคะ แล้วก็ขอขอบคุณทีมงานจากราชภัฏนะคะ ที่มาสอนให้พวกเรามีงานทำต่อยอดมีอาชีพหากินนะคะ ขอบคุณอีกครั้งค่ะ ขอบคุณค่ะ
คะ นี่คือ บรรจุผลิตภัณฑ์ไม้กวาดนะคะ ของชุมชนเชียงรักน้อย กลุ่มแม่บ้าน ของพุทรา ช่องทางติดต่อ ไม้กวาด ของชุมชนเชียงรักน้อยนะคะ สวยงามนะคะ แข็งแรง โดยเฉพาะไม้กวาดแข็งแรงกว่าค่ะ ด้านนี้นะคะมี ไอ ดี ไลน์ เราสามารถติดต่อได้ ไอ ดี ไลน์ และก็เบอร์โทรที่ติดต่อได้ข้างล่างนะคะ
โอ้ฝาดก็ไม่ดี เหนื่อยก็เหนื่อยเหือก็ออก ฝาดไม่ค่อยลื่นเลย เนี่ยดูเนี่ยหักก็หัก
คุณลุงครับ
ครับ
คุณลุงลองไม้กวาด ชุมชนคลองพุทราเชียงรากน้อยไหมครับ
ดีไหมครับ
ลองเลยครับลุงลองเลยครับ
ครับครับครับ ไม้กวาดชุมชนครับ ของของพุทราครับ ฝาดลื่นปืนเลยครับเนี่ยดูครับเนี่ยดู ไปเป็นเป็นเป็น ผืนๆเลยครับเนี่ยดู ไอ้หนุ่มไม่หนุ่มซื้อได้ที่ไหนเนี่ย
อ่า ซื้อได้ที่ชุมชนคลองพุทราเชียงรากน้อย ของแท้ต้องมีช้างถือไม้กวาดนะครับอ่ะเดี๋ยวลืมไปคุณลุง
ครับ
เรามีอันเล็กด้วยนะครับ
อ๋ออันนี้เยี่ยมจริงๆนะครับ ของชุมชนของซาเชียงน้อยครับเยี่ยมจริงๆครับ
สามารถติดตามข้อมูลได้ตาม ข้อมูลด้านล่างนี้เลยครับ
ของเขาดีจริงๆครับ